เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม LINE RANGERS นะครับผมโอเควันนี้ผมจะมาเปิดกาชาสามร้อยเพชรนะฮะ โอเคจะได้ตัวอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับผมอ่าผมขอเปิดอันนี้กันนะฮะสี่ครั้ง ไปครับครั้งแรก อ่าฮะครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ โอเคนะฮะ แล้วก็ จะมาสุ่มกันนะฮะกลางเดือนนะครับ สามร้อยเพชรนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าจะได้อะไรกันบ้าง มาดูกันนะฮะ ตัวแรกนะครับอุลตร้าเลโอนาหกดาวนะฮะ เสียงไม่ได้ตัวใหม่ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมตัวต่อไปครับ บาช็อกบาช็อเคส โอเคครับตัวแรกนะฮะเป็นตัว limited นะครับผมโอเคได้หัวเชื้อมาก็โอเคแล้วครับตัวต่อไปครับ เอ ที สามสิบสอง เอส นะฮะโอ้ ตัวต่อไปครับแซนเด็กเวนนะฮะ อันนี้ผู้แข็งแกร่งนะครับ ทีเล็กซ์เซลลี่นะฮะ เจมส์จักรพรรดินะครับหืม โอเคนะแต่อย่างน้อยก็ได้หัวเชื้อมาแล้วนะครับ หนึ่งตัวจะไปเปิด อันนี้กันเลยนะฮะห้าสิบเพชรดูกันนะครับจะได้ตัวอะไรกัน ได้โคบี้เอแคร์นะครับผมโอเค นี่นะก็อย่างน้อยก็ได้หัวเชื้อมานะครับ บ้าว ช็อตเค้กนะครับ นี่ก็โอเคนะเป็นตัว limited ด้วยก็เก็บสะสมไว้แล้วกันนะครับ เนี่ยตัวที่ได้มาทั้งหมด โยนานะฮะแซนเด็กแวนนะฮะฮันนี่นะครับเจม บาวช็อตเค้กนะครับแล้วก็เป็นเอ่อ เอ ที สามสิบสองนะครับ ทีเล็กซ์ แล้วก็เป็นโคบี้นะครับผมโอเคไปตีกิเลสกันดีกว่านะครับคลิปนี้มาสั้นๆนะมาเปิดกระชากกับตีกิเลสนะครับผม โอเคไปตีโพไซลากันดีกว่านะครับ โอเคไปกันเลยนะครับผม นี่ผมเปลี่ยนนิดหน่อยแล้วฮะ เอาลินมาแทนนะครับ ให้มันโดนลบ skill นะฮะให้มีตัวลบ skill ให้มีตัว แบบ ตายกับลบ skill เงี้ยสองตัวนะครับ สึกจะไม่โดนเลยนะฮะ อืม รู้สึกจะไม่โดนแล้วนะฮะ รู้สึกมันจะหลบรัวๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้มันก็ไปข้างหน้าแล้วนะครับผม รู้สึก จะไม่โดนนะฮะ ก็โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับผม อ่า ต่อไปนะฮะ ไปรอบต่อไปกันเลยนะครับ นี่นะ ถ้ามันโดน skill ลินเมื่อไหร่ก็จบนะฮะ skill ที่สองนะครับ รู้สึกจะไม่โดนเลยนะครับผม โอ้ รู้สึกว่า น่าจะไม่ตายนะฮะ หรือเปล่านะครับ ต้องดูกันนะครับ ว่าจะตายหรือไม่ตาย ไม่ตายนะฮะ เหลือประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้มา ห้าสิบสาม ล้านนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม อ่า ก็แค่มาเปิดกาชาเฉยๆนะครับ อ่า ถ้าชอบ อ่า คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม